ไรครับ
โอ้ยโดนอ่ะโดนโดนอ่ะ
อุ้ยโดนเคียวว่ะพี่เอ้ยมันมีโทก้อนนะข้างล่างอะมันได้แล้ว
มาแล้วงับพี่พาย สวัสดีครับ
ชิบหาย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  มาเองอ่ะมาเอง จุ่มหกร้อยครับ
ผมยังไม่มี
ฉันมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ จะค่อยๆเล่นครับถ้าเรา
อยู่แคทเล่นได้ไหมครับ อยู่จังหวัดอะไรฮะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นๆนะ
อำเภอไรครับ ใช้โทรศัพท์รุ่นไรครับ
ล็อกหนึ่ง ดันไปหนึ่งดันไปหนึ่ง พงขอบคุณค่ะ
อำเภอไรครับ
อยู่อำเภอเมืองครับฟู่
ไม่เห็นพี่ โอ้ยผมเห็นแค่หัว
สู้ๆนะ
เอ้า
พี่สี่แต้มไหมคะ
เออ สี่แต้มครับสี่แต้ม ถ้าคิดว่าตัวเองไม่พร้อมเล่นไม่ต้องกดเลขนะครับพี่จะไม่โกหกตัวเองว่าไม่สี่แต้มพี่สี่แต้มครับ
พี่พายชื่ออะไร สู้ๆค่ะ พี่พายระวังตัวด้วยนะคะ
โอ้ยไม่ได้คิวกันเลยสองคน
อ่าเมืองไงเนี่ย
แอดปรับเอาค่ะ
เมือง
เชดหาใครล่า ล่าเปิดล่าแล้วล่าให้ได้นะครับ ล่าแล้วต้องไหวนะเออ
สองตัวด้วยไง
อืม
ฮะ
แอดคิงดอทแมนแวนพี่พายเล่นสไนไม่เป็นค่ะ
ไอ้เหี้ยมันเจ็บมากเลย อย่ามาขอโทษครับอย่ามา
สักครู่พี่
แอดกิ้งดอทเน็ตไทยแลนด์
ขอโทษใครสั่งให้ล่าล่าแล้วคุณเล่นไม่ได้อย่าอย่าล่า
ได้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 
ด่านฟ้า
แอดโคโนเปิดค่ะ พี่ดุจังครับ
โอ้สิครับ
แอดไม่อยู่เลยค่ะ แอด
ข้างบน
มีตัว
มินล่าง
กดนะไม่
มีตัวมีตัวเข้า
ไหมคะ
เลยอ่ะ
มากด
ตายนะ ไม่
ไม่ดุไม่เก่งขึ้นครับรับไม่ได้ก็ไม่ฝีมือก็ไม่พัฒนาอยู่งั้นแหละก็หลังจากที่ stream เมื่อคืนมีดราม่านะครับว่าเออทำไมพี่พายดูดุจังดูซีเรียสจังอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เมื่อคืนน้องๆที่กดเข้าเล่นห้องมาเนี่ยตุยบ่อยมากจนพี่ชบจนเหนื่อยนะครับชุบจนเหนื่อยแถมยังมีหลุดออกจากเกมด้วยส่วนการหลุดออกจากเกมเนี่ยอันนี้พี่เข้าใจนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ปัญหาของระบบเกมมีเยอะนะครับล้มน็อกกันบ่อยไม่พอนะคะเกิดมาก็ไปกดล่าเขาครับเออมันก็ไม่ไหวนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นการสร้างภาระให้กับพี่นะครับให้กับคนในทีมนะครับเข้าเลขห้องมาไมค์ก็ไม่เคยเปิดนะคะเวลาพี่พายสื่อสารอะไรไปก็ไม่เคยทำตามเหมือนไม่ได้เปิดลำโพงไว้ฟังเสียงเพื่อนในเกมด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นพี่เตือนไว้ก่อนนะถ้าคิดจะกดเลขห้องมาเล่นกับพี่คุณต้องพร้อมเล่นจริงๆนะครับถ้าพูดในความเป็นจริงนะคะถ้าตัวเองอ่ะชอบไอดอลคนไหนหรือเราเป็นไอดอลคนไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเล่นกับเขานะคะโปรดช่วยเขาเล่นครับ ขอแค่นี้ถ้าน้องๆพร้อมเล่นและ save ตัวเองได้ไม่ตุยบ่อยนะครับยังไงไอดอลคนไหนในสตรีมเมอร์ของคุณเนี่ยก็ต้องชมคุณแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนดู FC ที่อยากมาเล่นในห้อง stream ของพี่พายฝากด้วยครับ